สวัสดีเพื่อนๆชาว Diablo Immortal ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยู่ในซีรีส์ฟาร์มอย่างโปรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึง dungeon นะครับที่อยู่ใน Frozen Tundra นะนั่นก็คือตัว Cavern of Echoes นะครับซึ่งจะอยู่ บริเวณกลางๆ map Frozen Tundra นะครับสำหรับร้านนี้นะครับก็ มีเทคนิควิ่งผ่านไปค่อนข้างเยอะนะก็ยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาร้านขายบัตรเติมเกมนะครับผมขอแนะนำร้าน Power You Pay นะครับก็เป็นเว็บไซต์ที่ขายบัตรเติมเกมหลากหลายชนิดนะครับโดยเฉพาะบัตร Razor Gold นะครับก็จะมีโปรโมชั่นลดราคาพิเศษด้วยนะครับจ่ายเงินง่ายๆผ่าน QR Code นะครับสแกน QR Code ปุ๊บได้รับโค้ดบัตรทันทีนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถไปติดตามเพจแล้วก็ตัว LINE ของเขาได้ด้วยนะครับเขาจะมีโปรโมชั่นโค้ดลดราคาในทุกๆเดือนนะครับสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับในช่อง description นะครับ โอเคครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็ให้
The power of the
วิ่งนะครับไปจนถึงสุดทางเลยคือไม่ต้องสนใจมอนลายทางนะครับพอมาถึงกำแพง
Frontier.
น้ำแข็งตรงนี้แล้วนะครับก็ให้เคลียร์มอนบริเวณหน้าทางน้ำแข็งนี้ให้หมดนะครับ
Back to full strength. All right. That hurt. That ability's not ready.
เมื่อกำจัดมอนเสร็จหมดแล้วนะครับประตูน้ำแข็งก็จะเปิดออกนะครับสำหรับห้องถัดไปเนี่ยเราก็จะต้องเจอบอสนะครับสำหรับบอสตัวแรกเนี่ยก็ ค่อนข้างน่ารำคาญนะเพราะว่าบอสตัวนี้มันจะกลิ้งไปกลิ้งมานะครับแล้วก็ทำให้เรา stun นะ
Still recharging.
แล้วบอสใกล้ตายนะครับมันจะทำลายไอ้ตรงพื้นนะแล้วก็เราก็จะตกลงมาด้านล่างนะครับ แต่เนี่ยถ้ากลิ้งเนี่ยค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ เพราะว่าเวลาเราโดนกลิ้งแล้วเราจะติด stun นะแล้วก็ยิ่ง Crusader เนี่ยถ้าขี่ม้าอยู่โดนกลิ้งใส่นี้เราจะตกม้านะ แต่โดยรวมแล้วบอสก็ไม่ได้ฆ่ายากนะครับมันแค่น่ารำคาญเฉยๆนะ เพราะว่าตีก็ไม่ได้แรงมากนะครับถ้า Combat Rating เราถึงเกณฑ์ของมันนะ
The cavern is collapsing.
จากนั้นนะครับเมื่อฆ่าบอสเสร็จแล้วนะครับก็ให้วิ่งมาทางขวานะครับแล้วก็วิ่งไปจนสุดทางเช่นกันนะครับไม่ต้องสนใจมอนระหว่างทางนะครับ เมื่อถึงสุดทางแล้วนะครับก็เคลียร์มอนบริเวณขอบทางให้เรียบร้อยนะครับ คือพอเราเคลียร์มอนบริเวณเนี้ย ถ้าสมมติเราเคลียร์หมดแล้วเนี่ยมันยังไม่เปิดนะก็ให้เคลียร์ออกมาอีกนิดนึงนะครับ อาจจะมีมอนบางตัวที่เราฆ่าไม่หมดนะ เมื่อฆ่าเสร็จแล้วนะครับฆ่าหมดแล้วเนี่ยก็ให้เราไปอยู่บริเวณปลายๆนะครับ มันจะมีหนอนตกลงมา แล้วก็จะมีไอ้ตัวเสาหินนะครับ อยู่ให้เราทำลายเสาหินนะ เราก็จะสามารถข้ามผ่านไปถัดไปได้นะครับ เมื่อผ่านเสาหินตรงนี้แล้ววิ่งทะลุนะครับ ไปหน้าประตูเลยครับ วิ่งมาทางขวานะมันต้องขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะ โอเค ถึงหน้าประตูแล้วนะครับ ก็เคลียร์มอนหน้าประตูให้เรียบร้อยครับ แล้วเราก็สามารถเปิดประตูได้นะครับ เมื่อเปิดประตูมาแล้วนะครับ เราก็จะมาตรงที่ห้องบอสแล้วนะครับ เมื่อเจอบอสตอนแรกนะมันก็จะมี monster อยู่รอบๆนะครับ ก็เคลียร์ monster ให้หมดนะครับ เมื่อเคลียร์ monster ในห้องหมดนะครับ บอสที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็จะเกิดมานะ สำหรับบอสตัวนี้จะมีตัวที่น่ากลัวจริงๆเนี่ยประมาณ2ช่วงด้วยกันนะครับ ก็คือช่วงที่ มัน ปล่อยแสงเลเซอร์น้ำแข็งออกมานะครับ กับอีกช่วงหนึ่งเนี่ยก็คือช่วงที่มันปล่อย skill ที่เป็นกระจายรอบตัวมันออกมาครับ โอเคบอสก็จะออกมานะครับบอสมันจะมุดดิน2ครั้งนะครับสำหรับบอสตัวนี้นะ ก็ก่อนอื่นลดเลือดมันให้เยอะที่สุดนะครับ พอเลือดมันลดประมาณ2หลอดอะไรประมาณเนี่ยเดี๋ยวมันจะ เริ่มเข้าสู่ในเฟสที่2นะก็คือมันจะมุดดิน ตอนนี้มันมุดดินแล้ว พอมุดดินแล้วเนี่ยให้เราหลบแสงเลเซอร์นะครับ แล้วก็ฆ่ามอนตัวที่มัน summon ออกมาเนี่ยให้หมด มันก็จะโผล่พื้นดินมานะ สำหรับเลเซอร์เนี่ยเราสามารถหลบหลังน้ำแข็งได้นะครับ พอหลบหลังน้ำแข็งเนี่ยเราก็จะไม่โดนแสงไอเลเซอร์น้ำแข็งมันนะ อันนี้เราก็ต้องฆ่ามอนให้หมดนะครับ พอฆ่ามอนหมด บอสก็จะโผล่ขึ้นมาอีกครั้งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นท่าที่2นะครับ มันจะมีน้ำแข็งพุ่งออกมารอบตัวนะครับ ก็เราก็สามารถสังเกตบนพื้นได้นะ แล้วก็พยายามหลบนะครับ ไม่ให้อยู่ในวงที่มันเป็น รางน้ำแข็งโผล่ขึ้นมานะครับ
I'm healed.
อุ้ยเกือบไปหลบหลังน้ำแข็งไม่ทัน ใน phase นี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็ ฆ่า monster ที่มัน summon ออกมานะครับ 11 ตัวให้ครบนะครับ เมื่อฆ่าครบหมดแล้วนะครับ มันก็ บอสก็จะโผล่ดินมาอีกครั้งนะครับ มันจะมุดดินเนี่ยประมาณ 2 ครั้งนะครับ จากนี้เรามีอะไรก็ใส่ไปให้หมดครับ อันนี้อีกแล้ว ถ้าเราอยู่เนี่ยระหว่างขอบตรงเนี้ยเราก็จะไม่โดน damage นะ แต่จริงๆแล้วก็คือยืนบวกเลยก็ได้นะ ไม่ skill นี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ สามารถยืนบวกได้อยู่ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะสามารถจบดัน Cavern of Echoes ได้ อย่างรวดเร็วแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ได้มีประมาณนี้นะ ถ้าคุณถูกใจคลิปของผมนะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe channel ผมด้วยนะครับ ผมก็มีคอนเทนต์ดีๆอย่างเงี้ยพูดคุยกับคุณเรื่อยๆครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ